สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็ราคาแตกต่างกันออกไปนะพี่นะเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยนี่เป็นวัดเกตรายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมอ่ารับหลายองค์มีส่วนลดให้กันเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ นี่ครับผมนี่ นี่องค์นี้สมเด็จหมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งขอสามร้อยบาทครับผม ขอสามร้อยบาทนะต่อไปเป็นพระศิวลีหลวงปู่ทิมหมายเลขสององค์นี้ได้เก่าๆมาเลย นี่ เป็นพระศิวลี หลวงปู่ทิมนะครับผมได้เก่าๆมาแบบนี้เลย นี่อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะนี่นี่เห็นไหมเป็นรอยเหมือนเนื้อเขาเฉยๆนะครับผม เนี่ย ดูเจ้าของเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้จะมีต่อโค้ดศาลานะนี่ครับมีต่อโค้ดศาลา นี่เป็นพระศิวลีหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้หมายเลขสองนี้ขอสามร้อยบาทครับผมขอสามร้อยบาทหมายเลขสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสามก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปครับผม รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นี่ครับ รูปหล่อพ่อไป วัดกำแพงครับผมนี่ ครับ นี่องค์นี้หมายเลขสามครับผมขอสามร้อยบาทครับผมนี่ขอสามร้อยบาทนะหมายเลขสามต่อไปเป็นหมายเลขสี่องค์นี้เจ้าของเขาบอกเป็นพระผงอัฐิหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมนี่ ไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเนี่ย นะครับ เป็นพระผงอัฐิหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ นี่ก็ลองลองพิจารณาดูนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นนางพญาเจ้าของว่าไม่ใช่อะนะครับ เนี่ยดูเนื้อหานะพี่นะ เนี่ย นะครับเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้หมายเลขสี่ครับผมหมายเลขสี่ขอสามละบาทนะครับนี่ขอสามละบาท ต่อไปเป็นหมายเลขห้าก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่หลวงปู่ทิมครับผม นี่ หมายเลขห้าเป็นรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทิมนะครับผม นี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิม หมายเลขห้าครับผม นี่ครับนี่ รูปหล่อหลวงปู่ทิมหมายเลขห้านะพี่นะขอสามละบาทครับผมหมายเลขห้าขอสามละบาทต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขหกครับผม นี่ พระสมเด็จหมายเลขหกนะครับผมองค์นี้ นะครับ นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขหกนะพี่นะ นะครับ ขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทหมายเลขหก ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำอ่ารุ่นสี่นี่รุ่นสี่หมายเลขเจ็ดครับผม นี่ผงของขวัญปากน้ำ รุ่นสี่หมายเลขเจ็ดนะครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลข เจ็ดครับผมนี่รุ่นสี่ ขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทหมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขแปดนี่เป็นพระสมเด็จหมายเลขแปด นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขแปดนะครับผมนี่ ขอสามละบาทครับผมหมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าองค์นี้จะเป็นกิ่งอ่า หลวงพ่อคูณครับผมนี่ นี่กิ่งหลวงพ่อคูณนะครับนี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนี่กิ่งดังนะครับผมองค์นี้หมายเลขเก้าครับผมนี่ กิ่งหลวงพ่อคูณ นี่ครับ นี่กิ่งวิทยาคมนะครับนี่หลวงพ่อคูณนะ นี่ครับ นี่เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยครับผมนี่ องค์นี้หมายเลขเก้าครับผมนี่เลี่ยมเก่ามานะขอสามระบาทครับผมหมายเลขเก้านะขอสามระบาท ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหมายเลขสิบนี้จะเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชอา วัดบวรนะปีสองสี่หกสามอ่ะ นี่ครับ เหรียญเนื้อหาเก่าๆเลยนะ นะครับ เหรียญนี้หมายเลขสิบนะครับผมเป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะ นะครับ นี่ ปีสองสี่หกสามนะ หมายเลขสิบครับผม นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขสิบนะครับผมนี่ขอสามระบาทครับผมหมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญอ่า สมเด็จพระนเรศวรนะพี่นะเป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับผมนี่หมายเลขสิบเอ็ดนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ นี่ครับ เป็นเหรียญอนุสรณ์ดอนเจดีย์ครับผม นี่ครับ นี่อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับผม นี่ หมายเลขสิบเอ็ดครับผมนี่ขอสามระบาทครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมแต่จะเป็นเหรียญปีพศใหม่นะครับผมเป็นปีหกห้านะเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขสิบสองจะดูดิ นะครับ นี่แต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาโดนอะไรมานะผมได้มาแบบนี้เลย นี่ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับผม นี่องค์นี้หมายเลขสิบสองนี่หลวงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะ นี่ครับ ปีหกห้านะครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญปีพศใหม่ นี่ครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยครับผม ขอสามระบาทครับผมหมายเลขสิบสองนะครับผม ต่อไปเป็นกิ่งคลองตะเคียนหมายเลขสิบสาม นี่ กิ่งคลองตะเคียน นี่ครับ นี่ กิ่งดังนะ นะครับ หมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับ องค์นี้ขอสามระบาทครับผมหมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายหมายเลขสิบสี่ครับผม รูปหล่อพระสังกัจจาย นี่ครับ นี่ หมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่รูปหล่อพระสังกัจจายหมายเลขสิบสี่ องค์นี้อุดกิ่งนะครับผม ขอสามละบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ขอสามละบาท ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลขสิบห้า นี่ เหรียญพ่อแดง นะครับ นี่ เหรียญพ่อแดงหมายเลข สิบห้าครับผม นะครับขอสามละบาทครับผมหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก สิบหกนี่จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์สังกัจจายเก่าๆแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่ทราบที่นะครับผม เนี่ย ได้เก่าๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะเนี่ย ข้างหลังจะเป็นยันแบบนี้นะ เนี่ย นะครับ เนี่ยดูเนื้อหานะพี่นะ เนี่ย เก่าๆเลยนะครับผมองค์นี้หมายเลขสิบหกนะครับ เนี่ย นี่ครับขอสามละบาทครับผมหมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขสิบเจ็ด อืม นี่ครับ ปิดตา นี่ เนี่ยปิดตาแบบนี้นะครับผมนี่ก็เก่านะพี่นะนี่ หมายเลขสิบเจ็ดครับผม นะครับขอสามละบาทครับผมหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดอ่าองค์นี้จะเป็นหลังหนังสือหมายเลขสิบแปดครับผม นะครับ นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบแปดครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลข สิบแปดนี้ขอสามละบาทครับผมขอสามละบาทหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าก็จะเป็นพญาวานรรุ่นเรียกทรัพย์หลวงปู่แบนนะออกวัดบวรนะครับผมนี่ปีห้าเก้านะ เป็นหนุมานไอเป็นพญาวานรนี่ องค์นี้หมายเลข สิบเก้าครับผมนี่ พญาวานรมีเลขโค้ดนะหนึ่งห้าสองสองนะครับออกวัดบวรนะครับ นี่ เห็นไหม สวยเลยนะพี่นะ นี่ครับ สวยๆเลย เดี๋ยวดูมีกิ่งไหม ไม่มีกิ่งนะ นี่หนุมานสวยมากเลยนะ นี่ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขสิบเก้านะครับผมนี่ นี่หลวงปู่แบนออกวัดบวรนะครับ ขอสามระบาทครับผม พร้อมกล่องเดิมๆเลย ขอสามระบาทหมายเลขสิบเก้านี่ครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบก็จะเป็น อ่า ปิดตาไม้แกะเก่านะ นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม นี่ ตาไม้แกะเก่าๆ นี่มีรอยจานเก่าๆนะครับนี่เห็นไหม นี่รอยจานด้านหลังนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่มีรอยจานเก่าๆแบบนี้นะ ไม่มีกิ่งนะนึกว่าอุดกิ่งด้วย เนี่ย องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมหมายเลขยี่สิบนะขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินไม้แกะเก่าอีกองค์ครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่หลวงพ่อเงินไม้แกะ เก่าๆเลยนะ นี่ครับ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับดูศิลปะ แกะเก่าๆแบบนี้เลย นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี่ผมขอสี่ร้อยบาทครับผม ขอสี่ร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสันพระสันหลวงพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบสอง พระสันข้างเม็ดหมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับ นะครับองค์นี้เป็นพระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม ขอสามระบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะขอสามระบาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมอ่า เหรียญมอตอเหรอปีสามเจ็ดผมก็ไม่ค่อยได้ นี้นะเห็นเหรียญสวยดี นี่นี่ ดูครับ นี่ นะครับ เหรียญสวยเลยนะ นี่ครับ ผมเดี๋ยวผมเห็นผมดูเลขโค้ดก่อนนะ นี่เหรียญเสาห้ามหามงคล เลขโค้ดเขาจะมีอยู่นี่นี่หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดสองนะครับในหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดสองนะ แล้วก็ตามขอบเหรียญเขาจะมีอะไรอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เหรียญแบบนี้สวยๆเลยนะพี่นะนี่เลี่ยม อ่าแขวนใช้งานนี่สวยเลยครับผมเหรียญสวยๆอยู่เลยเหรียญนี้หมายเลขยี่สิบสามนี่ผมขอสี่ร้อยบาทนะ นานๆเจอทีครับผมเหรียญสวยด้วย ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้ก็ใส่กล่องไว้แบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม อ่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญอ่า ยืนหลังศาล รุ่นอะไรอ่ะ ผมออกมาเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะพี่นะเอาไม่ออก นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญระฆัง นี่ครับ สวยงามเลยนะ นี่ครับ นี่เขามีตอกโค้ดไว้ตรงนี้นะพี่นะเห็นไหม นี่เป็นยืนเป็นยืน รุ่นอะไรอ่ะ เป็นปีสามแปดนะ ผมไม่รู้รุ่นนะอันเนี้ย เนี่ย ผมไม่รู้รุ่นนะครับผมอันเนี้ย นี่ สวยเลยนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ อ่าผมขอเท่ากันนะขอสี่ร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ขอเท่ากับเหรียญเมื่อกี้นะครับหลวงพ่อเกษม นี่ครับขอสี่ร้อยบาทครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าวันนี้ได้หลวงพ่อแพรแบบ สวยมากเลยนะตรงนี้แล้วดูเจ้าของเดิมเขาจะเขียนไว้นี่ สองห้าสามสามนะนี่ปีสองห้าสามสาม นี่หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง องค์นี้เขาจะเป็น ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนด้านบนเนี่ยจะเป็นตะกรุดทองคำนะนี่ครับเห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นไหม องค์นี้สวยนะ และหนาบึกเลย นี่ดูเนื้อหามวลสาร นี่ครับ นี่ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยแล้วดูนี่ฝังตะกรุด นี่ นะครับด้านบนนี่ก็จะเป็นตะกรุดทองคำ นี่ครับ นี่เราดูองค์ นี่หนาบึกเลยนะครับเนี่ยองค์หนาบึกเลยนะนี่ นี่เป็นแพรแพรห้าพันนะครับ เนี่ย ดู ชัดนะเห็นไหมคมชัด นี่ครับ นี่ เนี่ย สมเด็จหลวงพ่อแพรสวยๆเลยนะหนาบึกๆเลยตะกรุดนี่บนล่างเอาองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าที่ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับ ขอสี่ร้อยบาทนะหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมสมเด็จหลวงพ่อแพรขอสี่ร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับผมวันนี้ผมได้หลวงปู่ทวดสอกอมาหนึ่งองค์นะนี่ นี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสอกอ ปีสี่สี่นี่ครับได้มาหนึ่งองค์ นี่จะเป็นพิมพ์อ่า เขาเรียกอะไรนะพิมพ์พันรอดไหม เนี่ย นี่ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผมเนี่ย เนี่ยค่อยๆไล่ให้ดู อันนี้จะน่าจะเป็นเข็ม อะไรนะ เข็มทองแดง นะ นะครับ ให้มาแบบนี้เลยนะ นะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ให้มานอนกล่องมาแบบนี้เลยนะ นี่ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหกนี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผม นี่ ขอสี่ร้อยบาทนะ หมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผม นี่ นี่ ขอสี่ร้อยบาท หมายเลขที่ยี่สิบหก อืม ผมน่าจะแจ้งราคาผิด อ่า ราคานี้เลยแล้วกันนะ อันนี้ อันนี้น่าจะแจ้งราคาผิดนะครับ อ่า ขอราคานี้เลยแล้วกันนะ ขอสี่ร้อยบาทแล้วกัน อ่า แจ้งราคาไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นเสือแซยิด หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนี่ ปีห้าห้ามั้งเนี่ย สวยมาก องค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวย เสือแซยิด หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ครับ นี่ นี่เลขโค้ดห้าหนึ่งห้าสองเก้า นี่ครับ นี่ก็จะมีเลขโค้ด นี่ อันนี้จะเป็นโค้ดเสือ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดวอทอนะ นี่ครับ นี่ น่าจะเป็นปีห้าห้านะ นี่ครับ นี่ เป็นเสือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นี่ครับ นึกว่ามีกิ่ง ลองเขย่าดูก่อนนะ นี่ สวยเลยนะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะ ขอสามร้อยบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะ ขอสามร้อยบาท นี่ครับ นี่ ขอสามร้อยบาท หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปด ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่คำบุนะครับ เศรษฐีใหญ่ นี่ หลวงปู่คำบุอายุวัฒนะอะไรอะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลย หมายเลขที่ยี่สิบแปด เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลย แป๊บ นี่ครับ นี่ เป็นหลวงปู่คำบุนะ เป็นปิดตา นี่ครับ นี่มีตะกรุดนะ นี่ครับ น่าจะเป็นตะกรุดเงินนะ นี่ครับ นี่ หลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับ นี่ หาแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะ ขอสามละบาทครับผม ขอสามละบาท หมายเลขที่ยี่สิบแปด นี่ครับ ขอสามละบาทนะ ปิดตาหลวงปู่คำบุ ต่อไปเป็นพระลีลาเนื้อดินหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นี่ นี่ลีลาเนื้อดิน เขาปิดทองแบบว่าเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผม องค์นี้ มา นะ ปิดทองเก่าๆแบบนี้มาเลย นี่ครับ ในองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผม ขอสามละบาทครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะ ขอสามละบาท ต่อไปเป็นรายการสุดท้าย นี่ อันนี้เป็นตะกรุดอาของบอกเป็นหลวงพ่อทบนะครับผม แต่เขาอะทาอะไรไม่รู้เนี่ย มันเริ่มๆแบบเนี้ย เนี่ย แต่เก่าๆนะ แต่เก่านะ นี่นี่นี่ แต่ผมแกะให้ดูเพราะว่าอันเนี้ยแกะได้ นี่ นี่ครับ ตะกรุดเก่านะ นี่หลวงพ่อทบครับผม แต่เจ้าของอะเขาทาอะไรไม่รู้ เพราะว่าเขารับมาอีกทอดนึงนะ เนี่ย เนี่ย เขาทาอะไรไว้ไม่รู้นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แต่ดูตะกั่วนี่เก่านะครับ นี่ แล้วดอกนี้ยาวนะ ยาวเลย เดี๋ยวผมวัดให้แป๊บนึง เดี๋ยวผมถอดฝั่งนี้ออกด้วยแล้วกัน นี่ แต่ไม่ได้เอาออกจากหลอดนะ เพราะว่าแน่น อ่า ความยาวประมาณ เกือบเกือบห้านิ้วนะเนี่ย เนี่ย วัดบรรทัดนี้แป๊บนึง อืม อืม นี่ ความยาวก็ประมาณเกือบเกือบห้านิ้วนะครับผม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เกือบเกือบห้านิ้วนะ สี่นิ้ว สี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้วเจ็ด สี่นิ้วแปดนะ เนี่ย ดอกเนี่ยยาวครับผม และเก่า นี่ นี่ครับ ดู ดู จากเนื้อตะกั่วที่เขาพันทบไว้นะ เห็นไหม เนี่ย ดูดิ เนี่ยครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบครับผม วัดชนแดนนะ นี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย นี่เก่านะ ถ้าเขาไม่ทานี่เชือกน่าจะร่อนไปหมดแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขาทาอะไรไว้ นี่พอดีเจ้าของเขารับมาอีกทอดหนึ่งนะ เนี่ย นะ เขาทาไว้ก็เลยจะเป็นแบบนี้ มันก็เลยจะ อย่างอันนี้อยู่ แต่ส่องไปแล้วคือเก่า เนี่ยเห็นไหม ชงเชือกอะไรไหม เนี่ย เก่า นี่ อันนี้ถอดได้นะ อันนี้ แล้วผมถอดว่าจะดันออกมา มันดันออกไม่ได้ ผมก็เลยอ่ะ เอาแค่นี้แล้วกัน นี่ ให้พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ไปดันออกเอาเองนะ อันนี้ไปดันออกเอาเองครับผม แต่สวยครับผม สวยและเก่า ตะกรุดหลวงพ่อทบองค์นี้ความยาวสี่นิ้วกว่า เกือบเกือบห้านิ้ว อ่า ดอกนี้ผมขอสัก ขอสัก หกร้อยบาทครับผม ขอหกร้อยบาทนะนี่ นี่ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมตะกรุดหลวงพ่อทบนะไม่ค่อยได้เจอนะครับผมบ้านๆเลยขอหกร้อยบาทนะนี่แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ